สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับคุณครูนิตยาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ชั่วโมงที่ 3 นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องการอ่านและการเขียนตารางทางเดียวกันนะคะ ต่อเนื่องจากการเขียนและการอ่านแผนภูมิรูปภาพนะคะ เรามาดูกันว่าวิธีการนะคะ การเขียนแผนภูมิตารางทางเดียวทำยังไงนะคะ ค่ะ การอ่านตารางทางเดียวนะคะ ตารางทางเดียวก็จะประกอบไปด้วย 1 ชื่อตารางเหมือนกันนะคะ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นส่วนของข้อมูลนะคะ วิธีการอ่านนะคะ ข้างบนของตารางนะคะ ก็จะมีแยกบอกว่าตารางที่ 1 ช่องที่ 1 คอลัมน์ที่ 1 นะคะ เขาบอกอะไรนะคะ ในตัวอย่างนี้ก็จะบอกว่าชนิดของผลไม้และก็จำนวนคนที่ชอบรับประทานผลไม้ชนิดต่างๆนะคะ การอ่าน เราก็อ่านจากแนวตั้ง ลงมานะคะ แนวตั้งลงมา แล้วขนานแล้วตัดกับแนวนอนนะคะ เช่นมะม่วง ก็จะมีนักเรียนที่ชอบรับประทานมะม่วง 6 คน ส้มนะคะ แนวตั้งลากลงมา แนวนอนลากไปจดกันนะคะ ตัดกันตรงไหนให้เราอ่านตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นส้ม 8 คน กล้วย 4 คนนะคะ อันนี้เป็นการอ่านตารางทางเดียว ตัวอย่างต่อมานะคะจำนวนนักเรียนที่ชอบกีฬาชนิดต่างๆของโรงเรียนนะคะ ฟุตบอลก็จะมีฟุตบอล 48 คน บาสเกตบอลนะคะ บาสเกตบอล 51 คน ว่ายน้ำ 44 คน วิ่ง 25 คน ปิงปอง 32 คนนะคะ รวมกีฬาทุกชนิดนะคะ ก็จะที่ 200 คนนะคะ อันนี้เป็นการอ่านตารางทางเดียวนะคะ ง่ายๆนะคะ ไม่ยาก ต่อมาให้นักเรียนดูนะคะเรามาดูการเขียนตารางทางเดียวกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ การที่เราจะเขียนตารางทางเดียวได้ ก็เหมือนกับการเขียนแผนภูมิรูปภาพนะคะ เราต้องมีข้อมูล และข้อมูลที่ได้ก็ได้จากวิธีการที่เราเก็บรวบรวมมานะคะ อาจจะเป็นสำรวจสอบถามสังเกตทดลองเหมือนกับที่เราเรียนที่ผ่านมานะคะ ส่วนข้อนี้นะคะ เราได้มาจากการสอบถามนะคะ สอบถามเพื่อนๆในชั้นเรียนว่าเดินทางมาโรงเรียนโดยวิธีใดนะคะ ก็จะมี 1 วิธีรถยนต์ 2 รถประจำทาง 3 รถโรงเรียนและ 4 รถจักรยานยนต์นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าทำไมมันมีขีดอยู่ตรงนี้นะคะ ขีดตรงนี้นะคะก็คือ1ขีดแทนนักเรียน1คนที่มาโดยรถยนต์นะคะ เพราะนั้นโดยรถยนต์เรานับแล้วมันมีทั้งหมด18ขีดนะคะ ก็แสดงว่ามีนักเรียนมาโดยรถยนต์18คน รถประจำทาง10 11คนนะคะ รถโรงเรียน13คนและรถจักรยานยนต์8คนนะคะพอเราได้ข้อมูลและเราขีดไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรานำมาสร้างตารางนะคะ ตารางก็จะมี หัวตารางก็จะมีอยู่2ส่วนนะคะ ส่วนที่1ก็คือวิธีการเดินทางมาโรงเรียนนะคะ และก็จำนวนคนที่มา ส่วนวิธีการเดินทางมาก็จะมีโดยวิธีรถยนต์ รถโรงเรียน รถประจำทาง และรถยนต์ รถจักรยานยนต์นะคะ ก็จะมีอยู่4เพราะเราก็มาดูว่ารถยนต์มีกี่ขีด รถยนต์มี18แล้วก็ใส่จำนวน18ลงไปนะคะ รถโรงเรียนมี13เราก็ใส่13รถประจำทางมี11ขีดเราก็ใส่11คน รถจักรยานยนต์มี8ขีดก็8คน สุดท้ายนะคะ สุดท้ายของตารางเราก็ต้องรวมว่าวิธีการเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียนเนี่ย ทั้งหมด4วิธีมีนักเรียนกี่คนนะคะ ก็จะเป็น50คน นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูการเขียนตารางทางเดียวกันต่อนะคะ แน่นอนว่าการเขียนตารางนะคะ เราต้องมีข้อมูล ข้อมูลก็เหมือนเดิมเราได้จากการเก็บรวบรวม โดยวิธีการเก็บรวบรวมก็มีหลายวิธีที่กล่าวมาแล้วนั้นนะคะ ก็คือ1สำรวจสังเกตสอบถาม แล้วก็ทดลองนะคะ ใช้วิธีไหนก็ได้ แต่ข้อนี้เราใช้วิธีการสอบถามนะคะ สอบถามว่านักเรียนชั้นป.3 ที่ชอบรับประทานผลไม้ชนิดต่างๆ ใครชอบกินอะไรบ้างนะคะ มีแอปเปิลองุ่น สตรอเบอรี่ และก็ส้มนะคะ ปรากฏว่านะคะ มีนักเรียนที่ชอบแอปเปิล13 คน 13 คนเรารู้ได้ยังไงนะคะ เราก็นับจากขีดที่เราขีดเอาไว้ ว่า1คนแทน1ขีด 1คนแทน1ขีดนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำมาเขียนเป็นตาราง โดยตารางเราก็ต้อง คิดอยู่เสมอว่าตารางนะคะ ต้องมีชื่อตาราง เพื่อบ่งบอกว่าตารางนี้คืออะไร 2 ส่วนหัว เรากำหนดว่า คอลัมน์นี้คืออะไร คอลัมน์นี้คืออะไรนะคะ แล้วก็ข้อมูลที่เราต้องใส่เข้าไปนะคะ ชื่อตารางก็จะเป็นชื่อ ต้องตรงกับสิ่งที่เราสำรวจ ชื่อก็คือจำนวนนักเรียนที่ชอบรับประทานผลไม้ชนิดต่างๆนะคะ ผลไม้ก็มีอะไรบ้าง มีแอปเปิล มีองุ่น มีสตรอเบอรี่ และก็ส้มนะคะ เราก็ไปดูว่ารอยขีดของแอปเปิลมีกี่ขีด ปรากฏว่ารอยขีดของแอปเปิลมี 13 ขีด เพราะนั้นก็จะมีนักเรียนที่ชอบรับประทานแอปเปิล13 คน ก็เราลงเลข 13 ลงไปนะคะองุ่นมีรอยขีดกี่รอยนะคะ ก็ 15 ก็เขียน 15 ลงไปนะคะ สตรอเบอรี่ 10 ก็ใส่ 10 ลงไปเลยนะคะ ส้ม 14 ก็ใส่ 14 ลงไปเลย แค่นี้นะคะของการเขียนตารางทางเดียว สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 นะคะ จุดประสงค์ก็มีเพียงเท่านี้คือ 1. นักเรียนอ่านเขียนแผนภูมิรูปภาพได้ 2. อ่านเขียนตารางทางเดียวได้ และก็สามารถนำไปใช้ในการตอบโจทย์ปัญหาได้ และวันนี้นะคะ คุณครูขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้ หากมีอะไรสงสัยนะคะ ให้นักเรียนสามารถสอบถามคุณครูที่อยู่ทางบ้าน หรือคุณครูประจำชั้น หรือคุณครูที่ทำงานสอนหลายวิชาเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ